เปิดตัวครั้งแรกอย่างเป็นทางการสำหรับ All-New Mazda CX-5 ที่มาพร้อมรูปลักษณ์การดีไซน์ใหม่ ครั้งแรกกับเครื่องยนต์ไฮบริด โดยเป็นการต่อยอดความสำเร็จของรถยนต์ Mazda อีกโมเดล ที่มียอดขายมากกว่า สี่จุดห้า ล้านคัน นับตั้งแต่การเปิดตัวเจนแรกในปี สองพันสิบสอง และมียอดขายกว่า หนึ่งจุดหก ล้านคันในตลาดสหรัฐอเมริกา ซึ่งในเจนที่ สาม ใหม่ล่าสุดนี้ พบว่าตัวรถมีมิติใหญ่ขึ้นทุกส่วน เริ่มจากความยาวเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตร เป็น สี่พันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร กว้างขึ้น สิบห้า มิลลิเมตร เป็น หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร สูงขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิเมตร เป็น หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร และระยะฐานล้อยาวขึ้น หนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตร เป็น สองพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิเมตร สิ่งนี้ส่งผลต่อพื้นที่เก็บของกว้างขึ้น และพื้นที่โดยสารตอนหลังกว้างขึ้นเช่นกัน การออกแบบตัวรถยังคงใกล้เคียงของเดิม แต่ปรับแต่งดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะกระจังหน้า Signature Wing พร้อมชุดไฟโปรเจคเตอร์ข้างละสองดวง มาพร้อมไฟ daytime สองชั้นอีกด้วย ช่วยเพิ่มความโดดเด่นได้มากกว่าโฉมที่ผ่านมา กันชนหน้ามีช่องดักอากาศแนวสปอร์ต ส่วนด้านข้างใกล้เคียงเดิม แต่มีเส้นสายเฉียบคมขึ้น ปรับปรุงการเข้าออกประตูบานหลังสำหรับผู้โดยสารตอนที่สองให้สะดวกยิ่งขึ้น และท้ายรถจะมีเส้นสายโค้งมนลื่นไหล ไฟท้ายดีไซน์สอดคล้องกับด้านหน้านั่นเอง และได้อักษร Mazda คาดฝาท้าย ทดแทนโลโก้ Mazda แบบเดิม พร้อมท่อไอเสียคู่ และมีล้ออลลอยสีดำขนาด สิบเก้า นิ้ว ภายในห้องโดยสารทันสมัยยิ่งขึ้น จากการปรับสัดส่วนใหม่ให้ดูเรียบง่ายมากกว่าเดิม พร้อมโทนสีที่ให้ความหรูและสบายตา โดดเด่นกับหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ถึง สิบห้าจุดหก นิ้ว ถือว่าเป็นจอขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยติดตั้งในโมเดลนี้ แต่การควบคุมทุกอย่างภายในตัวรถจะถูกย้ายเข้าไปไว้ในหน้าจอทั้งหมดนะครับ เพื่อลดปุ่มกดต่างๆ ทำให้ภายในดูสะอาดตาและทันสมัยมากขึ้น แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ดูเหมือนไม่ค่อยชอบการคุมทุกอย่างในหน้าจอนะครับ อยากให้มีปุ่มในการใช้งานบ้าง เนื่องจากเข้าถึงง่ายและรวดเร็วมากกว่า หรือหากหน้าจอเสียก็ยังสามารถใช้ปุ่มกดได้นั่นเอง นอกจากนี้ยังมีจอมาตรวัด สิบจุดสองห้า นิ้ว พวงมาลัยแปะอักษร Mazda แบบใหม่ ในส่วนเบาะนั่งปรับปรุงให้ดีขึ้น ไฟส่องสว่างภายในแบบเจ็ดสี รวมถึงบริเวณแผงข้างประตูอีกด้วย และด้วยขนาดตัวรถที่ใหญ่ขึ้น พื้นที่ภายในห้องโดยสารตอนหลัง ยังเพิ่มการวางขา หัวเข่าและศีรษะเพิ่มมากขึ้น พื้นที่เก็บของด้านหลังกว้างขึ้นเช่นกัน คือยาวขึ้น ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร สูงขึ้น ยี่สิบห้า มิลลิเมตร หรือมีความจุทั้งหมด หกสิบเอ็ด ลิตร ขุมพลังเครื่องยนต์ของ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ จะมาพร้อมเบนซิน Skyactiv G แบบ Mild Hybrid ความจุ สองจุดห้า ลิตร สี่สูบ มีกำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบเอ็ด นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมการขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นมาตรฐาน ส่วนเครื่องยนต์ Full Hybrid Skyactiv Z ใหม่ จะถูกเพิ่มเข้ามาในช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี้ โดยมีจุดเด่นในด้านสมรรถนะดีขึ้น รวมถึงความประหยัดน้ำมันทำได้มากขึ้น สำหรับการทำตลาดจะเริ่มขึ้นในยุโรป ญี่ปุ่น ส่วนอเมริกาจะมีขึ้นต้นปีหน้า ในตลาดเมืองไทยจะมาช่วงใดต้องติดตามนะครับ และทุกคนคิดอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้ครับ